สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำข้อสอบ Pre-test ของปีที่แล้วค่ะโจทย์ของมันก็คือ ความยาวของเส้นตรงที่กำหนดให้ในข้อใด สามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ แล้วก็จะมาวาดรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็จะให้ความยาวล่างของมันก็คือ A B C อย่างนี้ค่ะ ทฤษฎีของมันก็คือ ด้านสองด้านรวมกันจะมากกว่าด้านหนึ่งเสมอค่ะ แล้วก็จะให้ตัวอย่างก็คือ A บวก B ต้องมากกว่า C ค่ะ หรือ B บวก C ต้องมากกว่า A ค่ะ และ A บวก C ต้องมากกว่า B ค่ะ เราก็จะมาดูข้อแต่ละข้อกันค่ะ เราก็จะให้1บวก2เท่ากับ3ค่ะ แต่อันนี้มันเท่ากับ3ด้วย ถ้าเกิดเท่ากันเรา มันก็จะไม่สามารถสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ค่ะ แปลว่าข้อนี้ก็ผิด เราก็จะเอา7บวก8เท่ากับ15มันก็เท่ากันอีกค่ะ ข้อนี้ก็ไม่ใช่9บวก10ได้เท่ากับ19แปลว่ามันน้อยกว่า20แปลว่าข้อนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ ข้อนี้6บวก11ได้17แปลว่าข้อนี้เป็นข้อที่ถูกค่ะ เพราะว่า17มากกว่า16แปลว่าข้อที่ถูกต้องคือข้อ4ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้ วันพรุ่งนี้เราก็จะมาทำกันอีกค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ